สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ยังคงอยู่ในเรื่องราวของวันวานกับภาพเก่าเล่าเรื่องนะครับ ส่วนจะเป็นภาพไหนนั้นเรามาติดตามกันเลยครับ วันนี้นำเสนอภาพเจ้าฟ้าชั้นสมเด็จ โดยเริ่มจากซ้าย สมเด็จพระเจ้าบรมเธอ เจ้าฟ้ามานินีนภดารา สิรินิภาพันวดี กรมขุนศรีสัชนาลัยสุรกัญญา พระชันษา สามสิบเก้า ปี สมเด็จพระเจ้าบรมเธอเจ้าฟ้ายุคลทิคัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ พระชันษา ห้าสิบ ปี พระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาถ ปิยมหาราชปดิวรัดา พระชันษา หกสิบห้า ปี สมเด็จพระเจ้าบรมเธอเจ้าฟ้าจันทาสรัทวาน วโรราลักษณสมบัติ รัตนกุมารี กรมขุนพิจิตรเจตจันทร์ พระชันษา สามสิบเอ็ด ปี สมเด็จพระเจ้าบรมเธอเจ้าฟ้านิพพานภดล วิมลประภาวดี กรมขุนอู่ทอง เขตขติยนารี พระชันษา สี่สิบเก้า ปี สมเด็จพระเจ้าบรมเธอเจ้าฟ้าเยาวมานฤมล สรรพสกลกัลยาณี กรมขุนสวรรคโลกลักษณวดี พระชันษา สามสิบหก ปี